หนึ่งความเชื่อผิดๆนะคะ ก็คือต้องรอให้ฟันแท้ขึ้นครบก่อนค่ะ ถึงจะเริ่มจัดฟันได้ แต่ความจริงไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะ คุณหมอได้อธิบายไปในหลาย ๆ คลิปแล้วนะคะ ว่าถ้าเรามีปัญหาเร่งด่วนเนี่ยค่ะ เราสามารถเริ่มที่จะจัดฟันก่อนที่ฟันแท้จะขึ้นครบ และบางปัญหาค่ะ ก็เร่งด่วนชนิดที่ว่าเจอตอนไหนต้องรีบจัดตอนนั้น อย่างกรณีของฟันล่างคร่อมฟันบนนะคะถ้าปล่อยทิ้งเอาไว้ค่ะ ปัญหาฟันล่างคร่อมฟันบนก็จะแก้ยากขึ้น ล่าสุดนะคะ ก็มีน้องค่ะ อายุ 17 ปีนะคะ มาจัดฟันกับคุณหมอค่ะ บอกฟันล่างคร่อมฟันบนอยากจัดฟันจริง ๆ เคสเนี้ยหมอว่ามันต้องเป็นเคสผ่าตัดแล้วแหละ เอาจริง ๆ เคสนี้ถ้ามาจัดเร็วกว่านี้นะคะ ปัญหาเนี่ยจะแก้ได้ง่ายขึ้นมากเลยค่ะ เพราะตัวอย่างอีกเคสหนึ่งค่ะ คือน้องเนี่ยมาจัดฟันตอนอายุประมาณ 11 มาด้วยปัญหาฟันล่างคร่อมฟันบนเหมือนกันค่ะ และเขี้ยวเนี่ยก็ทำท่าจะไม่มีที่ขึ้น ปล่อยทิ้งเอาไว้ค่ะ เคสแบบนี้โตขึ้นมีโอกาสต้องจัดฟันร่วมกับการผ่าตัดขากรรไกรนะคะ แต่น้องมาจัดฟันได้ถูกเวลามากๆค่ะ เคสนี้หมอเลยจัดฟันร่วมกับการถอนฟันล่างออกไป2ซี่ก็สามารถแก้ฟันล่างคร่อมฟันบนได้ จริงๆยังมีอีกหลายกรณีนะคะ ที่ถ้าเรารีบจัดฟันในช่วงที่มีฟันน้ำนมเนี่ยค่ะ เราก็จะได้ประโยชน์มากกว่าการจัดฟันแท้ เอาเป็นว่าการสบฟันของน้องๆแต่ละคนเนี่ยค่ะเขามีช่วงเวลาที่เหมาะสมในการจัดฟัน คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่เจอน้องๆค่ะว่ามีปัญหาฟันเนี่ยเรียงไม่สวยไม่ว่าจะเป็นฟันยื่นฟันล่างคร่อมฟันบนฟันสบลึก มาให้คุณหมอเฉพาะทางด้านจัดฟันช่วยดูได้ค่ะ ว่าน้องเนี่ยควรจะต้องเริ่มจัดฟันเมื่อไหร่ ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆมาได้เลยค่ะ คุณหมอเอมเฉพาะทางด้านจัดฟันค่ะ